เอาละค่ะ เรามาเริ่มการสำรวจเรื่องราวจากแหล่งข้อมูลที่ได้มากันนะคะ วันนี้เป็นการดำดิ่งที่อาจจะต่างไปนิดนึงนะคะ เราจะมาเจาะลึกเรื่องเล่าสยองขวัญเรื่องหนึ่งกันค่ะ จากโรงเรียนชื่อประจันบานวิทยาใช่ไหมคะ ที่เขาว่าตั้งอยู่ริมทะเลทางใต้เลย บรรยากาศแบบดูเผินๆก็สงบดีนะคะ เสียงคลื่นอะไรแบบนี้ แต่จริงๆมีตำนานซ่อนอยู่
ครับ แหล่งข้อมูลนี้เหมือนจะเน้นไปที่นักเรียนคนหนึ่งชื่อต้นนะครับ ซึ่งเขาว่าเป็นเด็กที่ค่อนข้างเงียบๆหน่อย ชอบใช้เวลาอยู่ริมทะเลคนเดียว คือจะต่างจากเพื่อนๆส่วนใหญ่ในโรงเรียนประจำอะครับ
ใช่ค่ะ แล้วโรงเรียนเนี้ยเขาก็มีเรื่องเล่าเก่าแก่เหมือนกันเกี่ยวกับเด็กชายปริศนา ที่ว่ากันว่าหายตัวไปในทะเล คืนที่พายุเข้าแรงๆเมื่อหลายสิบปีก่อนนู้นเลย แล้วก็เชื่อกันว่าวิญญาณเขายังวนเวียนอยู่แถวๆชายหาดนั่นแหละค่ะ
ซึ่งเรื่องเล่าหรือตำนานลักษณะเนี้ยนะครับ มันมักจะมีพลังมากเป็นพิเศษเลย ในสภาพแวดล้อมแบบปิด อย่างโรงเรียนประจำใช่ไหมครับ เหมือนมันสร้างเป็นฉากหลังทางจิตวิทยาที่สำคัญมากๆ ให้กับเหตุการณ์ที่ต้นจะได้เจอในคืนเดือนมืดคืนนั้นนะครับ
ค่ะ คือคืนนั้นเนี่ยต้นเขาก็แอบออกมาจากหอพัก ไปที่โขดหินริมทะเลที่ประจำของเขา พอไปถึงก็รู้สึกเลยว่ามันเย็นๆผิดปกติ ลมก็นิ่งๆนะคะ แต่เสียงคลื่นนี่สิ ดังกว่าเดิมมาก แล้วทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงเหมือนคนกระซิบเบาๆค่ะว่า ช่วยด้วย หนาวเหลือเกิน แต่พอมองหาก็ ไม่มีใครเลย
ครับ จุดเนี้ยน่าสนใจนะ คือมันเป็นเหมือนสัญญาณแรกที่กระตุกความรู้สึกแปลกๆขึ้นมา การรับรู้ถึงอะไรที่มันผิดปกติในสถานที่ที่ควรจะคุ้นเคย ก่อนที่จะเจอภาพที่มันน่ากลัวกว่านั้น
ใช่ค่ะ คือกลางทะเลห่างจากฝั่งไปไม่ไกลเท่าไหร่ เขาเห็นเป็นเงาร่างคนนะคะ คล้ายๆเด็กผู้ชายยืนอยู่ แต่ที่น่ากลัวคือเขาไม่ได้อยู่ในน้ำนะคะ เขายืนอยู่บนผิวน้ำเลย หันหลังให้ต้นอยู่นะคะ มองไปทางโรงเรียน แล้วคือไม่จมลงไปเลยค่ะ แบบยืนนิ่งๆบนน้ำ
โห คือก่อนจะไปเรื่องเหนือธรรมชาติอื่นๆนะครับ แค่ปรากฏการณ์ตรงนี้เนี่ยมันสร้างความรู้สึกผิดที่ผิดทางแบบรุนแรงเลย การเห็นอะไรที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ในที่ที่คุ้นเคย มันกระทบความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยพื้นฐานของเราเลยนะครับ ชัดเจนว่ามันท้าทายกฎฟิสิกส์ทุกอย่างที่เราเข้าใจเลยล่ะครับ
แล้วนะคะ ร่างนั้นก็ค่อยๆหันกลับมา ต้นบอกว่าตอนนั้นแทบหยุดหายใจเลย ใบหน้าคือซีดมาก ดวงตากลวงโบ ริมฝีปากนี่ม่วงคล้ำเลยค่ะ เหมือนคนจมน้ำมานานๆ แต่ที่ทำให้ช็อกสุดๆเลยคือ ร่างกายของเด็กคนนั้น มันสิ้นสุดแค่ช่วงเอวค่ะ ไม่มีขาท่อนล่าง
โอ้โห ลักษณะที่ไม่มีขาเนี่ยนะครับ นอกจากจะแบบสยดสยองมากๆแล้วเนี่ย มันอาจจะเป็นสัญลักษณ์ที่เรื่องเล่านี้ใช้สื่อถึงความไม่สมบูรณ์ก็ได้นะครับ หรือการถูกตัดขาดจากโลกของคนเป็นอย่างรุนแรง หรือบางทีอาจจะสะท้อนลักษณะการเสียชีวิตในน้ำจริง ๆ ก็เป็นได้นะครับ เป็นรายละเอียดที่เฉพาะเจาะจงมากๆเลย
ค่ะ แล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดกว่าเดิมเลยนะคะ มาหาฉันสิ มาเป็นเพื่อนฉัน มันเหงาเหลือเกิน แล้วก็ยกนิ้วที่ซีดๆเหี่ยวๆ ชี้มาทางต้น คือต้นก็กรีดร้องออกมาเลยค่ะ แล้วก็วิ่งวิ่งกลับหอพักแบบไม่คิดชีวิตเลย
ครับ แล้วพอเช้าวันต่อมา พอต้นเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ ก็อย่างที่คาดเดาได้ คือไม่มีใครเชื่อเลย ก็หาว่าต้นคิดมาก เครียด หรือไม่ก็ตาฝาดไปเอง ซึ่งมันสะท้อนปัญหาคลาสสิกเลยนะครับ ของคนที่มีประสบการณ์เหนือธรรมชาติ คือความยากลำบากในการสื่อสารสิ่งที่มันอยู่นอกเหนือความเข้าใจของคนทั่วไป แล้วก็มักจะตามมาด้วยความรู้สึกโดดเดี่ยวซ้ำเข้าไปอีก
ใช่เลยค่ะ ตั้งแต่วันนั้นมาต้นก็ไม่กล้าไปแถวชายหาดอีกเลย โดยเฉพาะหลังพระอาทิตย์ตกดิน เขาบอกว่าภาพเด็กผู้ชายไม่มีขานั่นมันติดตามากๆ แล้วก็กลัวกลัวคำชวนนั้นนะคะที่เหมือนเป็นคำสาปเลย
ประสบการณ์ของต้นเนี่ยก็เลยกลายเป็นเหมือนเชื้อเพลิงชั้นดีเลยนะครับ ให้กับตำนานเด็กชายผู้สาบสูญของโรงเรียน ทำให้เรื่องเล่าที่อาจจะเคยฟังดูเลือนราง กลายเป็นเรื่องสยองที่มีรายละเอียดแบบว่าจับต้องได้มากขึ้น แล้วก็ส่งผลกระทบต่อจิตใจนักเรียนคนอื่น ๆ ด้วย โดยเฉพาะคนที่ชอบไปอยู่ริมทะเลคนเดียวนะครับ
ค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดที่เราสกัดออกมาได้นะคะ จากการดำดิ่งสู่เรื่องเล่าจากแหล่งข้อมูลนี้ ตำนานของโรงเรียนริมทะเล การเผชิญหน้าของเด็กชายที่ดูเงียบๆ กับวิญญาณเด็กชายไร้ขาบนผิวน้ำในคืนเดือนมืด
ครับ แล้วก็มีประเด็นที่เรื่องนี้ทิ้งไว้ให้เราขบคิดต่อนะครับ คือความเชื่อมโยงระหว่างลักษณะทางกายภาพที่น่ากลัวของวิญญาณ โดยเฉพาะการไม่มีขาเนี่ยนะครับ กับความปรารถนาที่ดูเหมือนจะสวนทางกันเลย คือการอยากมีเพื่อนการบอกว่าเหงา ความไม่สมบูรณ์ทางร่างกายตรงนั้น มันกำลังสะท้อนถึงความโหยหาทางจิตวิญญาณหรือเปล่า หรือว่าความเหงานั้นมันรุนแรงมากซะจนรูปลักษณ์ภายนอกมันไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว ก็นับว่าเป็นคำถามที่เรื่องเล่านี้ทิ้งไว้ได้น่าสนใจทีเดียวครับ